Tell me who the fuck you wanna be.
Can I? Baby? Can I? Baby?
พาไปแซดวันนี้นะครับ เรามากับรถระดับตำนานนะ ฉายานะครับ นักเลง3เกียร์นะครับ Evolution นะครับ 6 Gsr นะครับ บอกเลยคันนี้นะครับ เนียนจริง ตัวรถก็เป็นสีดำนะ แล้วก็มีล้อ Emotion ขอบ 17 นะครับ คันนี้นะครับ ขับสีเรียบร้อยนะครับ part แท้ทั้งคัน ภายใน Evo 6 ครบนะครับ ย้ายครบหมดนะ จดแล้วเสียแล้วนะครับ โอนขนส่งได้เลย ดูดิ เดิมยันท่อ คือเดิมจริง ๆ อ่ะ
รถซิ่งท่อเดิม
คือสายเก็บสายสะสมเนี่ย แล้วตอนนี้นะ Evo นะ ราคาจับต้องได้ ดูภายใน นี่เขาบอกว่าชิ้นนี้หายาก
ก้อนขนมปังนะ
ก้อนขนมปัง ก็ภายในก็6หมดอ่ะ เนียนๆเลย แล้วที่สำคัญเนี่ย พี่บังลองให้ดูดิ วิทยุอ่ะไม่ตรงรุ่น 90 อ่ะ เห็นปะ
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับดูซิ่งซิ่งนี้
แล้วเบาะปกติตรงนี้นะครับ จะมีรอยเยอะนะอันนี้ไม่ขาดไม่อะไรเลย
ร้อยขาด สภาพสวย
เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดู คันนี้ผมขับเล่นบ่อยมาก ท่อแต่ติดอย่างเดียวเลย คือ
เสียงไม่ได้
ท่อมันเดิมไงถ้าหาท่อสักใบหนึ่งก็ได้เลย
มันเดิมหมด
แต่คือรถคอนเซ็ปต์มันมาเดิมๆแบบนี้
เดี๋ยวดูห้องเครื่องครับว่าเดิมจริงนะ
อ่ะ นี่ดู
เดิมครับ
เดิมกิฟมีโช้คของบิด แล้วก็มีค้ำโช้คนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น 4G63 ของ Evo 6 เลยนะ เป็นขับ 4 นะครับ มีกรอง Ralliart เรียบร้อย เนียนๆ สวยจริง ชอบมากเลยนะ หน้าเหมือนกันดั้มอ่ะ เดี๋ยวพาไปลอง test ดูว่าขับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลย ไปลองขับกันหน่อย พาไปแซดจริงคันนี้จริงผมก็ผ่าน Evo มาหลายคันนะ มี3ด้วยสีเหลืองอะแต่คันนี้มันเดิมๆ ไม่เคยเจอ Evo แบบนี้ปกติ Evo ก็จะแบบว่าโมมาหน่อยใช่ป่ะ คือคันนี้เอาจริงๆเลยไม่มีอะไรเลย
มีเสียงมีท่อ
มีกรอง Ralliart อะแค่นั้น
ที่เหลือเดิมกิฟ
ท่อเดิม แต่มันก็ขับสบาย ขับสนุกแต่ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ
ใช่ครับสนุก
Evo เดิมๆเนี่ยโรงงานเนี่ยมันขับดีอยู่แล้วมันเป็นขับ4เทอร์โบอะช่วงล่างดีนะคันนี้ผมขับไปสมุทรปราการมารอบนึงขับไปกินข้าว
เอางี้เลยครับเขาขับใช้งานได้เลยดีกว่ารถอ่ะ
เนี่ยมันก็อย่างเงี้ย บางๆ บูทบางๆไม่ได้ถึงกับดึงติดขนาดนั้นบูทเท่าไหร่พี่บังเดิมๆมัน
น่าจะจุดห้า
แรงม้าน่าจะเดิมๆโรงงานมาเลยอ่ะ
อ่า
ขับสนุก จริงนะขับขึ้นเขาเนี่ยคือลูกค้าคันนี้โปรเจกต์ที่เขาซื้อคันนี้มานะ เพื่อนเขานัดไปขับรถเล่นบนเขาที่น่าน
อ่า ไปเล่นโค้งกัน
ใช่ไปขับขึ้นเขาเขาก็เลยซื้อคันนี้มาแล้วเขาก็เซ็ตไปอีกแสนกว่าบาทอ่ะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่สายพานอะไรของเขา
สายโค้ง อ่า
แอร์เย็น คือขับเหมือนรถใหม่อ่ะ
ก็คือ service ชุดใหญ่มาง่ายๆเลยครับ
บางคนอาจจะว่าอีโวแม่งจะจุกจิกปะวะ
ไม่ไม่ครับ
รถแรงม้าเยอะๆมันจะจุกจิกปะวะแต่คันนี้ ไม่ใช่แบบนั้นเลยแล้วขับสนุก
อ่า
ใครชอบความแรงก็ แบบ
ได้ขยับนิดนึง
ขนาดนั้นก็อาจจะไม่ใช่สเปคพูดตรงแต่ใครชอบแบบความเดิม
อ่า
สายแบบว่า สายเดิมสายเก็บ
อ่า
restore ตรงปกเดิมๆจากโรงงานจริงๆหาล้อเดิมที่เป็นล้อ Evo 6เนี่ย
อ่า
ที่มันเป็นซี่ๆอ่ะ
คือเดิมเลยทีเนี้ย
คือทุกอย่างเดิมหมดเลยมีวัด
อ่า
boost ของ มิตซู เนี่ยเราชอบนี้มาก
ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้
เออวิทยุอะไรใช้ได้แอร์ออโต้ใช้ได้หมด
90 จริงๆเนี่ย Kenwood แล้วก็มีหัวเกียร์ Ralliart นิดๆหน่อยๆนะครับที่เหลือก็เดิมหมดเบาะใหม่มากช่วงล่างก็ไม่มีดังนะครับไม่มีกุ๊กกักนะเขาก็เปลี่ยนมาหมดแล้วแหละ โช้คก็overhaul เรียบร้อยหมดแล้วภาษีไม่ขาดนะ ขับดีอยู่ เดี๋ยวไปลองสัก3เกียร์ไหม
ได้
โอเค เดี๋ยวลอง เล่นสัก3เกียร์ดูแต่ว่าไม่ได้ลากขนาดนั้นนะเอาตามรอบอ่ะ เนี่ย เกียร์320อ่ะ
สั้นๆนี่
กำลังดี ขับสนุก
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนักเลงสามเกียร์
เนี่ยแหละ
นี่
แล้วยิ่งไปโมแม่งยิ่งแรง
ใช่ครับ
เดิมๆแค่นี้พอแล้ว
ใช่
ใครที่หาขับเล่นอยู่หาแบบไม่อยากจุกจิกกับมันมากอ่ะ
อ่า
มาเลยผมบอกเลยคันนี้จบจริง ช่วงล่างเนี่ยไม่มีกุ๊กไม่มีกัก โช้คเป็นของบิดไงแล้วก็พวกบูทยางอะไรพวกนี้ลูกค้าเขาก็ไล่เปลี่ยนมาหมดแล้ว คือคอนเซ็ปต์ของเขาคือ ไม่กินข้าวลิง
อ่าขับสนุก
ทำยังไงก็ได้ให้รถขับไปหน้าเนี่ยไปกลับเนี่ยแล้วขึ้นเขาเนี่ยไม่กินข้าวลิง
อ่า
แล้วก็คือแอร์เย็นตลอดทางเนี่ยแหละ ที่เขาตั้งโจทย์ไว้ โอเคเดี๋ยวกลับไปเจอที่เต็นท์นะครับ อ่ะจากที่พาไปลองมานะครับก็ช่วงล่างเครื่องเกียร์นะครับก็ test ให้ดูหมดแล้วนะ ส่วนเรื่องรายละเอียดรถนะครับคันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็น Evolution 6 นะครับย้ายครบจดแล้วเสียแล้วนะโอนได้ทุกขนส่งนะครับ เนียนๆเลย จริงๆนะ อย่างที่บอกอะหาล้อ Evo 6 สักชุดหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครชอบที่เป็นล้อ Emotion แต่งตรงยุคก็ได้นะ
อ่า
แต่เนี้ยจริงๆ ถ้าจะแต่งก็ใส่ท่อสักใบหนึ่งหรือใครสนใจผมใส่ให้ก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบล้อนี้เดี๋ยวใส่ล้อ Evo 6 ให้ หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ท่อก็เดี๋ยวจัดให้นะ ราคาผมตั้งไว้ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจมาได้เลย เรสคาร์ ออโต้ช็อป นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0869720086 นะ เต็นท์เราอยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ สุดท้ายนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง เรสคาร์ ออโต้ช็อป ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวหารถสวยๆเข้ามารีวิวให้ดูใหม่